ห้า วิธีดื่มกาแฟให้อร่อยและดีต่อสุขภาพ หลายคนคงเคยมีคำถามถามตัวเองเหมือนกับที่พี่ปลาถาม จะดื่มกาแฟอย่างไรล่ะ ที่ดื่มแล้วมันรู้สึกมันอร่อยขึ้นแล้วก็ดีต่อสุขภาพวันนี้ หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้วิธีการดังกล่าว แต่อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาดูกันวิธีการดื่มกาแฟนี้ให้อร่อย และก็ที่สำคัญดีต่อสุขภาพของเราต้องทำอย่างไร หลายคนคงเคยบอกโอ้โหอยากดื่มกาแฟมากเลย แล้วดื่มอย่างไรล่ะที่ดื่มแล้วรู้สึกไหมมันอร่อยเหมือนกับบางคนว่าได้กลิ่นกาแฟก็มีความสุข พี่ปลาก็เช่นกันและก็เคยประสบปัญหานี้เมื่อก่อนนะคะ พี่ปลาก็ไม่ได้ทานกาแฟ แต่พอที่เราบางครั้งรู้สึกว่าอยากจะให้ร่างกายมันสดชื่น เรียกว่าได้รับคาเฟอีนมาก ก็เลยเริ่มมาทานกาแฟ พอทานกาแฟแล้ว ดื่มกาแฟนะคะ พอดื่มกาแฟเข้าไปแล้วเราก็รู้สึกมันสดชื่น แต่จะหาวิธีที่จะทำให้การดื่มกาแฟของเรานี่มันสดชื่นมากยิ่งขึ้นและเกิดผลดีกับร่างกายของเราด้วย วันนี้เป็นสิ่งที่พี่ปลาได้ทดลองดูแล้ว แล้วก็หลายๆคนที่อยู่ข้างตัวพี่ปลาได้ทดลอง แล้วได้ผลพี่ปลาเลยอยากจะมาแบ่งปัน เรามาดูห้าวิธีการดังกล่าวว่ามีอะไรบ้าง วิธีที่หนึ่ง หนึ่ง ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วก่อนดื่มกาแฟ เอ้า ทำไมล่ะคะ ทำไมต้องดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วก่อนดื่มกาแฟ อย่างที่บอกเลยเราคงจะรู้แล้วว่า คาเฟอีนจะมีส่วนช่วยให้ร่างกายเกิดการขับปัสสาวะ แต่ร่างกายของเราก็สามารถปรับตัวได้โดยที่ไม่ทำให้เกิดภาวะขาดน้ำ บอกเลยหากเริ่มต้นดื่มตื่นแต่เช้าเราก็ดื่มกาแฟเลย จะพบว่าตลอดทั้งวันเนี่ยบางทีเนี่ยเราดื่มน้ำเปล่าน้อย ไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เรียกว่าหลายคนบางทีทานกาแฟหลายแก้วเพราะรู้สึกมันสดชื่น เช้าทานบ่ายทาน ยิ่งถ้าเรามีงานประชุมมีอะไรเนี่ยโอ้โหก็จะดื่มกาแฟกันเยอะมาก เพราะว่ามันมีเลี้ยงภาคบ่ายต่างๆด้วย บางครั้งเราดื่มกาแฟเยอะจนไม่ได้ดื่มน้ำเปล่าเลย ซึ่งตรงนั้นอาจจะทำให้ร่างกายของเราได้รับน้ำไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้เป็นวิธีที่ดีเลยค่ะ คือให้เราดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วก่อนดื่มกาแฟ พี่ปลาอยากบอกเลย ถ้าไม่อยากทำร้ายตัวเองด้วยการดื่มน้ำน้อย ก็ควรดื่มน้ำเปล่าสักหนึ่งแก้วหลังตื่นนอน ก่อนที่จะไปชงกาแฟดื่ม เราจะได้ดื่มกาแฟเรียกว่าน้อยลงหน่อย แล้วก็มีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายของเรามากขึ้น ข้อที่สองบอกเลยว่าอย่าเติมน้ำตาลในกาแฟเกินหนึ่งช้อนชา แน่นอน สมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกา แนะนำปริมาณน้ำตาลที่เราควรทานในแต่ละวันไม่เกินหกช้อนชา เพื่อหลีกเลี่ยงโรคร้ายต่างๆ เช่นโรคอ้วน เบาหวาน หรือโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นหากเราเลือกที่จะใส่น้ำตาลลงในกาแฟก็ไม่ควรใส่เกินหนึ่งช้อนชาต่อแก้ว และหากใครที่ดื่มกาแฟมากกว่าหนึ่งแก้วต่อวัน ควรเฉลี่ยปริมาณน้ำตาลให้ทุกแก้วรวมกันไม่เกินหนึ่งช้อนชาด้วย เพราะเราต้องเผื่อปริมาณน้ำตาลให้กับอาหาร แล้วก็ขนมรวมทั้งเครื่องดื่มอื่นๆที่เราทานในแต่ละวันด้วย สาม ถ้าเราใส่นมออร์แกนิกหรือนมจากพืชเขาบอกว่าจะอร่อย เราดื่มกาแฟนั้นจะอร่อยมากขึ้นกว่าเดิม แล้วมันมีเหตุผลอย่างไรพี่ปามีคำตอบ ถ้าชอบใส่นมในกาแฟลองเลือกนมจากพืช เช่น นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ หรือนมออร์แกนิก นมที่มาจากวัวที่กินแต่หญ้าแทนนมปกติ เราก็จะบอกเลยว่าแม้ความเข้มข้นหรือไขมันจะน้อยกว่าแต่พี่ปลาบอกเลยรับรองว่าสุขภาพดีกว่าเดิมอีกมาก เพราะนมจากพืชมีไขมันที่ดีต่อร่างกาย และนมออร์แกนิก หรือนมที่มาจากวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าอย่างเดียว จะมีกรดไขมันโอเมก้าสามมากกว่านมปกติ แนะนำให้เลือกดื่มแต่นมจืด เพราะว่าถ้าเราทานนมที่มันหวานหวาน แล้วนมก็จะมีปริมาณเนี่ย น้ำตาลมากเกินไป ดีที่สุดให้เราใส่นมจืดจะดีมาก และที่สำคัญถ้าเรามีใส่ผงสมุนไพรอื่นๆ จะยอดเยี่ยมมาก อ่า เพราะฉะนั้นข้อถัดมาก็คือข้อสี่ แนะนำในเรื่องการใส่ผงสมุนไพรคืออบเชย มาฟังกันเลย อบเชยหรือเครื่องเทศอื่นๆที่เราใส่ลงไปแทนน้ำตาล เอ๊ะมันจะมีประโยชน์อย่างไรล่ะพี่ปลาการที่เราใส่อบเชย พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าหากเราเป็นคนที่ติดรสหวาน ติดให้กาแฟมีรสชาติมากกว่ารสขม แต่ไม่อยากเติมน้ำตาล เอาลองเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นการใส่เครื่องเทศอื่นๆ อย่างเช่น อบเชย ขิง จันเทศ หรือการปูลงไปในกาแฟดู นอกจากจะช่วยให้กาแฟแก้วโปรดของเราเรียกว่ามีกลิ่นหอม น่าดื่มมากๆแล้ว ยังทำให้เราได้รับสารต้านอนุมูลอิสระจากเครื่องเทศเหล่านี้มากขึ้นกว่าเดิมอีก โดยเฉพาะอบเชย จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และการทำงานของอินซูลินได้ดีเลยทีเดียว หรือหากเครื่องเทศเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ ลองดูก็ได้ ผสมผงโกโก้ลงไปแทน ให้เป็นเรียกว่ารสมอคค่าก็จะอร่อยมากๆเลย อันนี้สิ่งนี้พี่ปาเคยลองแล้ว หลายคนเคยแลกเปลี่ยนกันบอกว่าใส่อบเชยไป มันหอมทำให้กาแฟแก้วนั้นน่ะมันได้ประโยชน์เพราะมีสมุนไพรไทย และที่สำคัญก็คือกลิ่นหอมของสมุนไพรนี่มันยอดจริงๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราเนี่ยไม่ใช่คนที่ว่าต้องทานใส่แต่น้ำตาลลองเปลี่ยนเป็นผงโกโก้ ลองเปลี่ยนเป็นสมุนไพรอบเชย เราจะรู้ว่ากาแฟของเราจะให้ประโยชน์กับเรามากขึ้น และที่สำคัญเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย หลายคนพี่ปาย้ำจะดื่มกาแฟเยอะมาก โอ้โห บางคนนี่เช้ากลางวันเย็น แล้วสิ่งที่ตามมาคือกลางคืนนอนไม่หลับ เรียกว่าตาค้าง อันนี้อันตรายนะ เพราะร่างกายถ้าเราอดนอนไปนานๆ สิ่งที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่จะตามมามีมากมาย วันนี้ การที่เราจะดื่มกาแฟก็เพื่อกระตุ้น ก็เรียกว่ามีนิดหน่อยทำให้เราสดชื่น แต่ไม่ใช่ดื่มจนเรานอนไม่หลับ ข้อถัดมาคือข้อที่ห้า เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ห้าคือ หลับก่อนกาแฟปลุก อ่า พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าเราทราบหรือไม่ว่าก่อนที่กาแฟจะเริ่มส่งคาเฟอีนมาปลุกให้เราตื่นจากความง่วง เขาต้องใช้เวลาราว สามสิบ นาที ดังนั้นหากเราสามารถทำการงีบก่อนที่คาเฟอีนจะเริ่มทำงาน หลังจากเรางีบไป สิบ นาทีและตื่นมาพร้อมกับคาเฟอีนที่เริ่มปลุกเราให้ตื่น โอ้ยเราจะเป็นไงก็รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่ามากขึ้นอีกหลายเท่าตัว อันนี้สำคัญมากๆเลย และที่สำคัญถ้าใครสามารถงีบได้ลองใช้วิธีนี้ดู แต่อย่างที่บอกอย่าไปดื่มกาแฟก่อนนอนหรือใกล้จะนอนทีเดียว เพราะมันย่อมทำให้เรานอนไม่หลับ และปัญหาของการนอนไม่หลับ ถ้ามันสะสมมากๆมันทุกข์และมันทรมานจริงๆ อันนี้พี่ปลาเข้าใจ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวัง พี่ปลาอยากจะบอกทุกคนเลยว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเราต้องดูแล เราเอาห้าวิธีหรือวิธีการดื่มกาแฟให้อร่อยและทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นนำไปใช้ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆ อย่าลืมค่ะ เขียนข้อสงสัยนั้นลงมาในคลิปใต้คอมเมนต์ได้เลย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลา แล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆที่พี่ปลาลงทุกวัน มาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มันลุยพร้อมพี่ปลา ลุยพันเอ็ก